เจ้าน่ะอยากกินเขาอันนี้ให้กินเขาเจ้าเพราะว่าเจ้า
เอามาแล้วข้าวเจ้าเอาซ้อนมานำ
เอาไง จะไปไหนคะ
ซ้อน
เราไปเที่ยวกัน ไหน เอายังแม่ เราไปเที่ยวกัน
เอาถ้วยนี่ไหมเขา
ไหน
พอแล้วเอาพอแล้ว
เราไปเมืองไกลปะ
คุณ หอยเค็ม
มาพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม
เมืองไกลปะ
โอ้ย
กินข้าวกินข้าว
มามามา
มา
อ้วนมากินมาลูก
อ้วนบ่กินบ่ บ้าคือดีแท้ บ่กินข้าววันนี้แม่มานี่นั่งกับเมียแพ้นี่กินตำหุ่ง
จะกินหยังก็กินหยังเนาะ
มันคือบ่กินบ่อ้วน
พากันกินเออนี่แมงใหม่เฮา
อ้วนคือบ่กินบ่ มาไหมลูก
หวานเนาะ
ถ้วยล้างไว้กินแล้วเมีย
หยังเนี่ย หอมหอมงาม เผ็ดบ่แม่
อย่าเว้าว่าเผ็ด อย่าเว้าว่าเผ็ด อย่าเว้าว่าเผ็ด
ไปยังแมงวัน
เราสิว่าเผ็ด
ไม่ว่าเผ็ดน้ำเนาะ
เห็นบ่แล้วว่าฮ่าเลย เรากินตั้งบักโดนพ่อจะว่าเผ็ดบ่แม่มันฮ่าเห็นว่า นี่ดิ เสียไว้เลย ตำมันกับเผ็ดตำบ่เผ็ดมันกับบ่แซ่บเนี่ย น่ะเห็นบ่ถึงแล้ว เอาติ๊บเขา อย่าท่วง แม่นเจ้าสิเฮ็ดเผ็ดบ่เผ็ดกะซาง
กูเผ็ดไปก่อน
แล้วสิฮู้ไว้ก่อน
เอามาต้มมันจะไม่ยังสาบ มันเป็นเปิ่นยังไงแม่แพ้
อย่างก็เจียวกะปิน่ะ
มามาพี่น้องกินข้าวกัน ลวกหมู
ไปใจเหรอ
ไปเบิ่งไก่
คือซ่อนเฮามันบ่ได้ซื้อกินหลายๆอยาก นี่มื้อคืนนี่ได้หลายๆ
มันลงตัวหัวค่ำ
บ่แล้วแล้วใจเด็ก หัวค่ำบ่มีหยัง
หัวค่ำมันเปิดเสียงไปเลย
ของคนไงบ่ได้ ขึ้น
มันเป็นอย่างของเรา
มันเป็นหยังแล้วเราใหญ่มอง อีหยัง
ตัวใหญ่มอง
เอาหยับขึ้นไปอีก
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
มากินบวน
ลอลี่ ลอลี่
อ่ะ
ยืนตรง ยืนตรง
บ่ได้แมงดาเนาะมื้อนี้
ยืนตรง
หมู่บ้านได้อยู่
เด้อ
มาได้บ่
ตัวหนึ่ง
แมงดาหน้าแรงเนี่ย
บ่ได้เอาตำ
หอม
บ้านบ่หอมก็เลยกินเลยบาดบาดหอมจนเงินในปากเฮา ตอนแรกว่ามันบ่หอม มันอยู่หน้าเอิกมันดิแนวหอม
เนี่ย
ก็ดมไม่ได้กิน
บัดกินเข้าไปละป้าด
มันอยู่นี่
พอกินแล้ว
บ้านมันขึ้นมันพี่ มันสิขึ้นบ่ลง
อีหยัง โอ้
กูว่า พญาติ
แม่นอันนี้ว่าแมงดา แมงดา
ตูตู ตู
บ่ได้ว่าพญาติเจ้าของ แมงดาน้ำหอมมันอยู่หม่องนี้
มันก็กินผู้เดียว
เออ พริก วิ่งวิ่ง ว้าย วิ่งวิ่ง
เอ็ดปืดเนี่ย
นาไหม
โอ๊ย เดี๋ยวของลูก
มา มาเร็ว
ไปกินไป
มามาละ
มา
มา มา
นี่แม่ดูสิ้น
อืมขึ้นกันมั้ย
มามานั่งนี่ให้น่ะ
ไป
มาเร็ว มันกินหยัง
เขาก็กินเนาะ
แม่นบ่กินเลยบ่กิน บ่มันกินหยังมันจังบ่กินข้าว
ว่าจะไม่แห้งน้ำถ้าบ่กินก็ต้อง
มาบี
แต่หนูยังกิน
มันจะกินหยังมันว่าท่านกินหยังดอก
กินหยังท่านบ่กินก็ต้องเล่นน้ำ
มันได้กินอีหยังมากินข้าวเห็นไหมลูก
ไปกิน ก็ต้องเล่นน้ำถ้าสั่นท่านบ่ต้องท่านบ่กิน
ง่วงเล่นน้ำ
อาจารย์บ่ได้เล่นน้ำ
บ่ให้เล่น
บ่กินข้าวก็คือบ่ให้เล่น
สิพาเขามา
สิปล่อยออกเลย
ไปกินที่เรือ
โอ้ยพี่เย็น
มันมีพัดลมกว่า
มาข้าวเนี่ย
มา มาอย่าจ้อง
ขอคำเดียว
อืม
คำเดียว
ทำเดี๋ยวมาเอา กินยังไงกินยัง
กินหมู
นั่งลงนั่งลงนั่งลง กินเลย ต้องขอให้นะหมูอ่ะตั้งแต่
หมูพลอยดีเด้อ ว่าเจียวน้ำไว้มึง
เกิดสิ
สดอยู่
ยังไง
ขึ้นสิเรือ เป็นน้ำมืดมือ
จบแม่มึง
นะ
บอกเอาจักรยานออกมาให้มัน
ระยะเหรอ
จักรยานมันจักรยานห่างมัน
ไม่ได้จม
เสี่ยมเหรอบ่
การกระรุด
แล้วตัวไปนั่ง
สิขี่ออกมากูก็เลยบาทานให้เอาง่ายหน่อยเอารถไต่ไปให้ ไม่ใหญ่ลืมกู
ตั้งน้ำมาเลย
เห็นไหมกูฟันผ่า
เดี๋ยวพอจ๋าซื้อแนวเชื่อมมา
จังเฮ็ดมา
จังเชื่อม เดี๋ยวเชื่อมให้หมดเลยทุกขั้น ขั้นที่หอยอยู่ เพียงหัวเดี๋ยวเชื่อมให้หมดทุกขั้นเลย
ขั้นไงของใหญ่เฮ็ดละป่ะ
โสมันมีของเลย
คือบ่หาสูมาค่ะ
ตัวจะย่างขั้นนั้นเนี่ยตัดออกเอา ตัดเอาขั้นได้ตัดอยู่ข้างหลัง
ขั้นของงานมัน ขั้นดับน่ะ ขั้นของงานมัน นี่ดีได้ถึง การซ้อมแล้วย่ามใด
เขาบ่ได้
มันบ่ได้ขี่ไหม
เขาไปคว้างหมด
จะเขาเจ้ามาเอาไปคล้อง
เลยค่ะ
นั่นแหละเอิร์ก ไปกัน จุก
ได้
เสียบ
จุกหยัดแน่น
อ่ะพี่น้องแต่ว่าเสียบอยู่แต่ว่าตัวหน่อยก็ยังเป็นกรดไหลย้อนนี่นะ ก็มาหาซื้อยากินครับผม กินเขาว่าเมดตัวจักเทีย มันจุก สวัสดีครับ
เดี๋ยว